ใครเนี่ยแต่ว่าเขาว่า
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ มาพ่อกับเราพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับพาพี่น้องมาอยู่กับตลาดนัดบ้านข่าวครับตำบลบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับตลาดแห่งนี้เปิดทุกวัน พุธกับวันเสาร์พี่น้องเด้อวันนี้ก็ตรงกับเช้าวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2568 เป็นไงเนาะ87อะหมานบ่หวานเนี่ย
เมื่อวานนี้บ่ได้หมัน
โอ้
มื้อนี้หมัน
ปูชัยโย
โอ้อันนั้นน่ะ87อะ 87
เอาผู้ใดหมานก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องเด้อครับ
ว่ากันไป
พ่อกับ ไปดุนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ให้ยังกันเนี่ย
อัน มื้อนี้ได้ไม้ขายแล้วผมจะต้องไปน้อง
อันนี้ของอะไรเนี่ย
ไปน้องครับ
โอ้เดี๋ยว
ครับ
เอาพี่น้องขายให้เราไปได้ตัวเราขายเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
เราขายเท่าไหร่พี่น้องเนี่ย
เราห้องคู่นี่ 26,500
ตัวละ13,000เดี๋ยว
ครับ
13,300เดี๋ยว
ตัวละ13,200 250 บาท
ตัวละ13,300เนาะ
26,500เดี๋ยวเรา
คู่เนี่ย
ครับคู่เนี่ย
โอ้ตัวบักใหญ่ว่าเป็นปูน
ตัวละ13,250 บาท
ตัวละ 13,050 บาท
250 บาท ครับ
เอาบอกเบอร์เนี่ยนะมา
0611850037
ครับเจ้าเดี๋ยวนี้แหละเนาะเอาโอเคครับให้ดูขอบคุณครับ
โอ้ยเป็นแต่ซื้ออะไรนะครับ
เนาะมันเป็นงัวจามเลยเนาะ
มันตัวใหญ่พ้นไหม มันเป็นหัวพานลูกแล้ว
งัวจามงัวขุน เอาไปขุน เนี่ยครับสองตัวเนี่ยของพ่อของน้องเราห้องไว้ 26,500 ตกตัวละ13,200 กว่าบาทครับ งัวจามงัวขุนครับ เอาตัวหาเราแล้วครับเด้อพี่น้องเอ้ยเอาพ่อกับให้สง เราได้มาตัวหนึ่ง งามอยู่เด้นี่เนาะหัวโล้นพร้อมเนาะ เป็นงัวแยกลูก สูงประมาณ140ได้บอกให้ส่ง
บ่ฮอดหรอกครับ135
สายสายบอกลบเนาะ
ผมก็ว่าลดลงมาให้แล้วก็ห้องแพงก็ว่าลดลงมาให้กันละ
เครื่องดำหางดีครับพี่น้อง แยกลูกออก
แยกลูกออกหัวได้ลูกเลย ได้ลูกไว้ตาย โอ้เป็นตาแล่นดีเด้อ
หัวโล้นสีสันดีเยอะครับผิวเนียนดี
ขายเราโลกเราซื้อน่ะ เราซื้อง่ายโพด
เรื่องดี ห้องแต่ตัวเนี้ย
ห้อง 17,000 ครับ
17,000 ต้องขายได้เท่าไหร่
ขายได้ 15,500 ครับ
ขายแล้วเนาะ เอา ขายแล้วครับตัวนี้ครับ ของเพิ่นตอนฮ้อง 17,000 ตอนขาย ขายได้ 15,500 ครับ ขายเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ เทียบราคาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ งัวห้างโลก 15,500 ขายไปแล้วครับ ตอนฮ้อง 17,000 เอา นี่เทียบราคาเบิ่งครับ งัวแม่นี่สูงประมาณ 140 100 กับ 150 ได้ครับพี่น้อง ไปถามราคาเพิ่นให้เด้อ ของผู้ใดนี่พ่อ พ่อของผู้ใดนี่เหรอ คืองามดีแท้เด้ ครับ ตัวนี้ขายไปแล้วครับ 16,500 กำลังจะไปส่งเขาครับพี่น้อง ขายแล้ว ถามเจ้าของเพิ่นแล้ว ขายไปแล้วครับ เทียบราคาเบิ่งเด้อครับเนี่ย ฮ้อยแบน ฮ้อยแบน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไปนาฝายบ่
ไปอยู่ครับ
หมานบ่
ไปจ้างรับจ้างไปแล้ววันน่ะ
อ๋อ ไอ้นี่ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียครับ
โอ้ งามแท้ล่ะ ยกเทเลอร์ดีแท้
มาเลี้ยง มาเลี้ยง
สูงเท่าไหร่เนี่ย ฮะ
ก็ 120 บ่
ได้อยู่ เปิดเท่าไหร่ตัวนี้ เปิดเท่าไหร่
เปิดได้ 8,000 ครับ
8,000 บ่ถึงหมื่น โอ้ ใส่เมาโก้ใส่แม่ 8,000 นึงอ่ะ เอาให้แหละ ให้บอกเด้อ บอกเบอร์
096 892 0849 ครับ
ฮ้อยแบนเนาะ 8,000 ถ้วนเด้อ
แม่นแล้ว
เนี่ยครับ โอ้ สายหูใส่เมายังโก้เลย 8,000 คุ้นเด้อเนี่ยฮ้อยเนาะ
คุ้นอยู่
เออ ของเราก็เด้อนี่ 8,000 โอ้ งัวราคางัวเนาะ มีตำหนิหรอกเด้อ มีบ่ เนี่ยครับ 8,000 ครับของห้อยแบนเนี่ยเราห้องไว้ 8,000 ทวน โทรหาเราแล้วครับเด้อนี่คุณเชี่ยวกันห้อยแบนเนาะเอาแล้วพอแล้ว โอ้งัวมันตาเก็บเลี้ยงเนาะห้อยแบนเนาะ เนื้อหนังหนาอุยุของเราอยู่ด้วยเพื่อ มือลึงก็ดีแล้ว ครับมาพ่อกับ พ่อได้ห้อยบุญถึง นี่ พ่อบุญถึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับวันนี้พ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้านข่าวเนาะพ่อ
ครับผมบ้านข่าวครับเมื่อนี้
มาสองโคม
เอามาสองขั้นครับขายเบิดตัวผู้ขายก้อนแล้ว
เตี้ย
ครับผมแมนตัว้ผู้ไทยมันเหมือนแล้ว
โอ มาฐานแต่คันนี้เหลืออยู่
เหลือสองคมครับแม่ลูกลูกผู้แม่หนึ่งแม่หนึ่งเป็นลูกตัวแม่ครับแม่นาลูกตัวแม่ครับเนี่ย
สองโคม อันนี้เตี้ย นี่บ่ลูกเขาอ่ะ
ครับลูกตัวแม่นี่แหละครับร่วมกันนี่แหละ
ลูกแรกบ่พ่อ
ลูกแรกครับแมน นิสัยดีมารยาทดีกินง่ายอยู่ง่ายครับบ่มีจอย
เนาะ แม่สูงไรไหนพ่อเหรอ
แม่แล้วเล่า140เกือบ150แล้วครับ
แม่เนาะ
แม่นครับผม
อันนี้ลูกแรกลูกจะได้จริงแล้วเนี่ย
140 บวก ลูกตัวนี้ได้เดือนเศษครับผม
เบื้องหลังนะพี่น้องเด้อเนี่ย
ครับน้ำนมดีครับ
เบื้องหลังเขานี่เปเล่งเปียงอยู่
เปลี่ยนน้ำนมนี่ครับเบิ่งเต้านมนี่ครับเนี่ย
มันลูกหลอดที่ลูกบ้านเนาะนี่เนาะ
ลูกบ้านครับผม
ขนาดลูกบ้านนี่เนาะ
ครับขนาดลูกบ้านยังดีเลย
หัวนมก็ดีอยู่เนี่ยเนาะ
เต้านมดีครับคัดเปี้ยเลย
น้อยๆ แต่เต็มปื้อดีดี ว่ะเบื้องหลังเดี๋ยวท้ายเบื้องหลังคักๆเบื้องหลังหลังแตกดีขนาดโหล่ะ
แม่ก็อ้วนลูกก็อ้วน หลังแตกมันยาเลย
เพื่อใส่ตัวเนี่ยคู่เนี่ย
คู่นี้ผมเปิดไป23,500ครับผม
โอ้
23,500 ราคาต่อรองกัน
23,000 23,500ราคาต่อได้อีกเนาะ
ครับผมต่อรองดีครับ
ลูกตัวแม่เนาะแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกแรก
ลูกตัวแม่ลูกแรกครับผม
ครับ
ครับนิสัยดีพร้อม
เอามาไม่คู่นี้วะตัวเนี่ย
อันนี้แม่ลูกปู่ครับตัวนี้
อันนี้แม่ลูกลูกผู้
ครับลูกแรกคือกัน
โอ้ลูกก็ใช้ได้
ใช่ได้ครับหนาตึ๊บเลยครับ
หนาเบิดเท่านั้นกันได้นี่ก็ได้เนาะ
ครับหนาดี
หนาอกยอกคือกัน
ครับ
แม่ก็สูง
เราเล่าเดียวกันครับ140บวกนี่แหละครับ
140บวกเนาะแต่หากเป็นสีอันนี้สีบักตาลนะพ่อเนาะ
ครับผม สีบักตาลครับลูกแดง
อันนี้ตัวไหนเปิดตัวไหนคู่เนี่ย
ผมเปิดคู่นี้ผมเปิดไป17,500
17,000บ่ถึงสาว
ครับผม ครับบอครับ
โอ้อันนั้นสาวกว่าสาวสามอันนี้ 17,000
23 17,500
โอ
ครับคุยกันได้ครับ
้ว่าลูกแรกลูกไหนบุเนี่ย
ลูกแรกครับลูกแรกครับลูกตัวแรกเลยครับเนี่ย
คุณเชียงซ้ำเนาะ
ลูกแรกครับคุณเชียงครับจับได้บายได้หมด
เนี่ยลูกก็จะ7 เดือนแล้วบุเนี่ย
ลูกเขาเดือนที่สองครับผม
โอ้ยลูก
ครับมาตรฐานครับ
งัวนี่ต้องโชว์ที่ลูกเนาะ
ครับผม
คันลูกมันโอเคนี่มันแจ่มเลยนะนี่นะ
น้ำนมดี ครับ
คุณภาพเลยนะสายพันธุ์ก็ดี
ครับน้ำนมดีครับหัวโลนพร้อมเฮ็ดเขาเรียบร้อยครับตุ้นไว้แล้วนี่
เฮ็ดของให้พร้อม
ครับแมน
เป็นพ่อพันธุ์ได้หุ่นเลี้ยงใหญ่ขึ้นเป็นเบ้านี่เนาะ
อนาคตดีครับผม
พูดล่ะเบอร์ลึง
แข้งขาใหญ่คอใหญ่ครับมือเรื่องก็ดี
พูดล่ะ มีอนาคตเลยเนี่ย
ครับผม
หมื่น
7,500
17,500
ครับราคาต่อรองกันได้
เอาพ่อบอกเบอร์
เบอร์ผม 063
ครับ
780
ครับ
2841ครับผม
พ่อบุญถึงบ้านหนองบัวบาน
น้องบัวบานครับจตุรัสครับ
ครับผมเอาโทรหาเราครับเด้อ
ครับผม
รับประกันคุณภาพจากพ่อบุญถึงเลยนะครับ
ครับผมคุณภาพตำหนิติต่างรับประกันได้เลย
ถ้าผู้ใดเลี้ยงงัวจากเราไปนี่ของแท้ราคาเป็นกันเองเป็นมิตรภาพพร้อม
แม่นครับราคาเกษตรกรเฮา
นะพ่อบุญถึงเนาะ ของแท้
ครับ
แท้ทุกอย่างนี่ของแท้กินนมอยู่นี่เบิ้ง
ของแท้ครับกินนมตามครับน้ำนมดี
นี่ พูดละ อันนี้ก็ 23,500เบิ้ง
ครับ ครับผมแมนครับ
23,500เนี่ย
คุยกันได้
เดี๋ยวเบื้องหลังครับเนี่ยเบิ้ง อ๋อ FC ก็โทรหาเรานะครับเด้อเนี่ยกันบ่ไก่ก็ส่งได้เนาะ
โทรมาเลยครับ ครับครับแมนครับ
แต่ไก่ก็ส่งได้อยู่ว่าแต่ตกลงราคากันเอาเรื่องน้ำมุกน้ำมัน
ครับจะตกลงราคากันได้ครับ
ครับผมเอา โทรหาเราครับผมขอบคุณครับซื้อจากหัวว่าคุณถึงเนี่ยคุณภาพแน่นอนเลยนะครับ อันนี้บ่ได้เคลียร์เด้ครับเนี่ยเป็นเขาว่าตามสินค้าว่าตามเนื้อผ้าเนาะ
ตามคุณภาพครับผมแมนครับ
ว่าตามเนื้อผ้าจากพี่น้องได้ของดีเอาโอเคครับขอบคุณถึงครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
พูดละเบื้องหลัง
อัศจรรย์ครับได้เดือน
เป็นประธานน้ำ
ครับพ่อ เชียนสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อเชียนว่าน้องนกเขา พ่อเชียนเรามีงัวหลายรุ่นหลายหลากหลายเลยครับ
กู
โอ้นี่ตีตัวนี้ตีพ่อ
ติดโบดโบดตัวเลยลูก
ผู้สาวเนาะ
เออมูตัวผู้มันขายออกไปเพื่อนแล้วแบบนี้ได้ปลูกไว้
โอ้อันนี้เราเป็นอีหยังนี่เราหายเราต้นเนี่ย
โอ้แล้วมันก็จะหานั่นแหละมันก็ธรรมดาของมันล่ะ
ฝนตก ตัวแม่ดิพ่อ
ตัวเมีย
หนาดีเนาะ ตัวไหนคู่เนี่ยพ่อ
คู่นี่เปิดไว้ 15,000
ตัวละ 7,500
ตัวละ 7,500 เปิดไว้
โอ้เปิดไว้ซื้อๆตัวได้อีกอยู่
ครับถ้าคุยกันได้ ก็มีมอง
ใหญ่ ใหญ่หลายนะพ่อเนาะ โอ
อย่างไร้
ใหญ่หลายเนี่ยเอาไปปล่อยใส่นี่หนาตึ๊บเลยเนาะปีหน้าเนี่ย แข้งขาดีนะพ่อเนาะ
แข้งขาดีบวกดี
ผู้สาวทั้งคู่ตัวเนี่ย
สาวทั้งคู่ สาวน้อยกำลังเรียนที่เขาม.1
<laughs>
กำลังขึ้นม.1 ขี่ใช้กำลังจะหล่อน
เออ <laughs> กำลังเป็นผู้ดีนี่แหละวันนี้กำลังแย่งกระจกเป็นเนาะ
กำลังเป็นทหาร
<laughs>
กำลังยังทงหวีผมว่าล้อแล้ว
เออเอาพ่อบอกเบอร์เนี้ย
ครับ 088 483 6088
088 483 พ่อเชียนเนาะมาหนองนกเขาครับ
ครับงัวมันรู้มันไอ้ผูกอ่องคอลำได้เบิดแล้ว
ผู้ของพ่อก็
งัวมันเจียงเชือกแล้ว
ยืนนิ่งแล้วท่อเนี่ยว่าจ้ะ
ครับเจียงเชือกแล้วผูกลำได้เลยมันมีเมาเจ้าของเพิ่นเอาเมาออกเพิ่นขอ
แมน แม่นไปสวนเขาก็อยู่แล้วนี่เนาะคันใส่เมาเป็นก็สวนเขาก็ได้แล้วนะ
ครับเพิ่นขอเมาเพิ่นขอเมาคืนไว้
เอาโทรหาเรานะครับเด้อเนี่ยผูกรามได้แล้วนี่เนาะ ผูกรามได้แล้ว
ปลูกได้เชื่องแสนลูก
คุณเชื่อง หัวล้นบ่นั่นน่ะบ่ล้นดอก
บ่รุ่นจากตัวดอกเขาป้องแล้ว
ตะปุหน่อยนึง สูงก็ประมาณ 120ได้บ่นี่พ่อ
นี่เขาธรรมชาติแล้วเนี่ย ครับไม่ได้แต่งได้แปลง
ความสูงได้บ่120อ่ะ
ประมาณนั้น
เนาะใกล้เคียงแล้วผมว่าเนาะ
ครับร้อยยี่ร้อยยี่ครับได้
120มีแล้วเนี่ยมันมีอยู่ดอกนี่120 หรือว่า
ตัวฮอดแดน12วัดละ103
หนาเหลียวมันจะหนาขึ้นหลายเนาะแมน
หัวกำลังซัด กำลังได้หญ้าเขาน้ำฝานได้แล้วนี่
กำลังตั้งลำยาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาตัวหาเราแล้วครับเด้อเนี่ย สองตัว1,500 15,000ตัวอะไรอีกอยู่เนาะบอกพ่อ
ต่อได้ครับต่อได้
ตัวใดอันนี้เป็นราคาห้องพานให้เพิ่งให้ฟังซื้อ
มันก็ต้องต่อละ
เอาขอบคุณครับพ่อครับ
ครับ
จากตัวเอามาตัวมือเนี่ย
เอามา สองเปลี่ยน
เอามาสอง เนี่ย
โอ้
เปลี่ยนดิ
บ่ต้องว่าเปลี่ยนดอกเอามาสองตัวเพราะมัน
โอ้ เออ ตัวเท่าไหร่เนี่ยมูอันตัวเนี่ย
ลงเฟซขาย
ตัวไหนครับตัวใหญ่อ่ะ
ตัวหูยาวเนี่ยเออ
ตัวนี้23
ตัวใหญ่ว่าไว้22ทละ
22เอา 22
ครับลูกบักเอฟยังก็ลูกบักยังก็
เตี้ยเอาตัวนี้เด้ตัวนี้เด้ ตัวกระดิ่งนี่เด้เนี่ย
ตัวกระดิ่ง
เอาอย่า9,000
12,500
ดีว่า9,000น่ะ พี่ได้จอบเบิ้งเลย้เนาะกันว่า
โอ หนาดีแท้หนังมันแม่
9,000น่ะ
แข้งขากันไงบึกเดียวเนี่ย12,500 โอ้งัวหมื่นต้นๆนะราคา
ว่ามัน 9,000 ตั้งแต่
ลูกบักเอียงก็ลูกเอฟเอียง
เราก็จะไปขายบ้านยามือละ
ตัวนี้เตี้ย 22นี่ตัวเนี่ย
ครับลูกเอฟนี่มันมีหมาย
มันมีลูกยังพ่อเนี่ย
บอกว่าสาวครับ
โอ
นะครับหมายเล้ขมันมี
มันมีหมายเลขพ่อมตัวเนี่ยตัวนี้หมายเลขเขาเนาะเป็นงัวเอฟ แต่ใบจดเนาะ
ครับ
ผู้เด็กที่ห้องเขา
จักใบมันอยู่เส
ตัวนี้สาวสองกับพ่อละเราว่า <laughs> ว่าจะซื้อเนาะ
ครับ
<laughs> เอาว่าบอกเบื่อเนี่ย
093
093
509 1672
5 093 509 1672 เนาะพ่อยังครับผม
ครับ พ่ออุดครับ
พ่ออุดเนาะ
ครับครับ
ครับบ้านอยู่ไหนเนาะ
อยู่หนองบัวบานครับ
พ่ออุดหนองบัวบานครับผมเอาสูงประมาณ100เท่าไหร่นี่เฮ้ยห้อยวิเคราะห์150เนาะ เอาครับเนี่ย
โอ้ขาดทุนหลายซื้อหัวช่วงนั้น
หมอโรนพร้อมตัวเนี่ย
มาโลดครับ
ที่แล้วผมขาดทุน4,000
ในโทรหาเราครับเด้อเนี่ย22ทะละเราว่าต่อได้อีกอยู่
มามันซื้อเหมือนล้านก็บ่ลื่น
นี่เด้เพิ่นซื้ออย่างมาบุญ
มาโลมันแบ่งกันกินเนาะ
มาให้หัวหน้านี่ล่ะ
อ๋อกินแล้วกินแล้วครับขอบคุณครับผมเอาแล้วเอาแล้วหัวหน้าขอบคุณเลย
ตั้งไว้นี่ล่ะมาหัวหน้า
ได้แล้วได้แล้วครับได้แล้วขอบคุณครับ ครับเบื้องของหอยเล็กตัวนี้ได้พ่อพันธุ์มาตัวหนึ่ง ละอีพ่อไปไหนละ อีพ่อไปอยู่แต่ ของหอยเล็ก ในพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเลยนะเบิ่งดู ตัวไหนเนาะพ่อพันธุ์ตัวนี้เนาะ หัวน้อย <coughs> จากเดือนหนึงแล้วมั้งเนี่ย มันก็กว่านี่ละเบิ่งทรง เรียกว่าดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปเบิ่งดูผู้บ่าวหน่อยพ่อพันธุ์น่ะเท่าไหร่นั่นน่ะ
อ่า
ไป พาไปเบิ้งแล้วเนี่ย
ครับ
ถ่ายมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
จะมาใส่แล้วนะ
อ่า
ฮะ
มาจากบ้านครับ
มาจากบ้าน
ครับผม
เอามาตัวเดียวนี่นะ
ครับผม
รถคันบางไงอ่ะ
ครับ เปิดไว้3,500ครับ
3,500
ครับผม
เนี่ยว่าที่พอพันนะ3,500พันนะจักเดือนแล้วนี่ห้อย
หัวไหนได้2 เดือนแล้วครับ
เอาบอกเบอร์ด้วยให้เพื่อนอยากได้
0614516887
ห้อยเล็กเนาะ
ครับผม
อีหยังเนี่ย
ฟักบัวครับ
ผักบัว
ครับ
<laughs> เอาขอบคุณครับห้อยเล็กครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับอยู่บ้านมีงัวหลายบ่
นี่3-4 ตัว
ไว้เลี้ยงเตี่ย
ครับ ไปขาย
เอามีคนซื้อ
ครับผม
ครับผมเอา สวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ผมมาตัวเดียวเดี๋ยวใดนี่คือซื้อ
ครับผมมาตัวเดียวครับ
ผู้เบา
ครับ
ผู้เบาหน่อย
เบาหน่อย
สูงหลายไปนี่พ่อเหรอเอา ยาวดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
115ได้บ่เหรอ120
ได้อยู่
เนาะ
ได้อยู่หรอก
เนี่ย
มาตัวเดียวห่วงหมูเห็นหมูไหล
หอยหมู เอาไปใส่หมูอยู่บ้านเนาะ เนื้อหนังสันดีนะ เปิดตัวใดพ่อนี่เอ๋อ ตัวนี้
เปิดไว้7,500ครับ
7,500ราคาเปิดเนาะ
ครับ
ต่อได้อีกจักน้อยบ่เนี่ย
ได้ครับ
อยู่บ้านมีหลายบ่พ่อหัว
บ้านนี้เจ้าของจองเลย
เขาจองเบิดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวตัวนี้บ่มีจองเอาบ่ติ
แม่นครับ
<laughs> เอาตัวหาเราแล้วก็เอาพ่อบอกเบอร์เนี่ยนะมา คือขายดีแต่พ่อของพ่อหมันไหม
เขาไปเอาอยู่บ้าน
เขารู้แรงเนาะ
แม่นครับ
เอานี่เบอร์เราครับของพ่อหมาน 0972389252 เบอร์ไลน์ก็ 0967573435เอาครับผม
ครับ
อยากได้ก็คันอยู่ใกล้ๆบ้านบ้านในแต่งนะพ่อเนาะ
ครับ
ห้อยหมานบ้านในแต่งรู้จักหมดแล้วครับผมโทรหาเราโลดไปหาเราเอาเบิ้งอยู่บ้านก็มี เอาพ่อหมานขอบคุณครับผม
ครับผม
7,500ราคาห้องไว้ซื้อแล้วครับเนี่ย
ครับ
เนื้อหนังดีอยู่ ผิวมันดีพ่อแม่เนาะ ยาวพ่อแม่เนาะพ่อหมานเนาะ ครับก็ที่ขอจบคลิปตลาดนัดบ้านข่าวไปสมีนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับสำหรับตลาดก็มีการซื้อการขายกันปกตินี่แหละครับ แต่ราคาก็ยี่อัน ขาหัวลงจังน้อย <laughs> ครับตามสถานการณ์นะพี่น้องเนาะแต่ก็ซื้อได้ขายกันอยู่ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ